วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการอะไรวะ วิธีซื้อฉายาและทำฉายานั่นเองครับ เข้าดูตัวกันเลย คลิกคำว่าเดี๋ยว คลิกคำว่า วะ ข้อมูลของฉันนะครับ ใกล้ๆยศเพชร นะ มาหนึ่ง เฮ้ย ครับถ้าเราเข้ามาตรงภารกิจแล้วเราค่อยคลิกคำว่าตรง ฉายา นี่ตัวเก่าด้านหาว่ากระจอกและตัวเก่า นี่ก็สอนเลย นี่คือฉายาพวกยศขีดนะครับ คลิกไปเลยครับไม่ต้องทำอะไรครับคลิกได้ครับพวกยศขีดยศบี ส่วนพวกนี้ครับต้องซื้อฉายาทำเอาเองนะครับ นี่ ทำเอาเอง เดี๋ยววิธีการก็คือ วะ นี่ครับซื้อพวกบัตร ซื้อบัตรพวกนี้นะครับ แล้วผมก็จะบอกวิธีอีก เราทำเสร็จแล้วดูข้างบนบัตรคลิก ได้ ทำฉายา แล้วเดี๋ยวทดลอง นี่ครับ ของต้องการนะครับ ต้องการ2ชิ้นเอาเหรียญกันหาครอบครองทั้ง2ชิ้นอีกทำ ฉายา นี่ทวนใหม่นะครับ ทวนใหม่ข้อมูลฉัน ซื้อพวกนี้ไม่ใช่ ต้องซื้อพวกนี้พวกนี้ก็พวกนี้ครับสามพวกนะครับ ซื้อพวกนี้เดี๋ยวต้องซื้อนะครับตรงนี้ครับต้องซื้อ ทำเสร็จแล้วมันเดี๋ยว ถ้าทำเสร็จแล้วมันก็จะบอกว่าอะไรวะ ต้องการพวกฉายาอะไรครับดู ต้องการพวกฉายาพวกนี้ครับ ดูจากนี่ครับ นี่ฉายา ดูเอา ก็ขอจบแค่นี้นะ